เอาละครับคุณผู้ฟังสิงคโปร์ถึงกับออกมาฟันเลยครับว่าไอ้ที่เห็นกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันโครมครามเนี่ยมันแค่การแสดงละครครับของจริงเขาแตะไม่ได้เพราะถ้าแตะเมื่อไหร่เขมรเนี่ยพังคลืนทันทีอาจถึงขั้นล่มสลาย
โอ้โห
แล้วอีกเรื่องที่ต้องบอกว่าเขมรเริ่มแตกคอกันแล้วสื่อเขมรเองออกมาจวกระบอบฮุนเซนว่าทำให้เยาวชนของชาติขาดสารอาหารแคระแกรนทำประเทศด้อยพัฒนาฟังแล้วต้องบอกว่ากระสงสารอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้เราจะไม่ชอบเขมรแต่เยาวชนก็คือผู้ที่รับกรรมจากระบอบฮุนเซนมากอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่า สื่อเขมรนี่ถึงก็ทนไม่ไหว เล่นงานระบอบฮุนเซนเองเลยนะคะ
ใช่แล้วครับคือปกติเขมรไทมส์เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลฮุนเซนกับฮุนมาเนตจะลงแต่ข่าวอวยกันไส้แตกแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด เขากลับลงข่าวอ้างอิงรายงานจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนทางผู้แทนองค์การอนามัยโลกประจำเขมรคุณเอดาโมอาซิริไปพูดในงานเปิดตัวคู่มือฝึกอบรมเรื่องน้ำและสุขาภิบาลเขากางตัวเลขออกมาแฉเลยว่าตอนนี้เด็กเขมรอายุต่ำกว่าห้าขวบประมาณร้อยละยี่สิบสองหรือพูดง่ายๆว่าเดินมาห้าคนจะมีอยู่หนึ่งคนเลยครับที่แคระแกรน
อือหือ เยอะอยู่นะคะ
ใช่ครับแล้วที่หนักกว่านั้นคือมีอีกร้อยละสิบที่มีภาวะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์แบบอันตรายคุณเอด้าบอกเลยว่าตัวเลขนี้มันลดลงมาจากเมื่อก่อนนิดเดียวแต่ยังถือว่าสูงมากและที่สำคัญคือภาวะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์แบบอันตรายเนี่ยไม่ลดลงเลยครับคุณเอด้าย้ำว่านี่คือตัวถ่วงความเจริญของชาติอย่างแท้จริงเพราะถ้าเด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติร่างกายไม่สมประกอบสมองมันก็ไปต่อไม่ได้ครับ
ค่ะ
แล้วคุณเอด้าชี้เป้าเลยครับว่าสาเหตุครึ่งหนึ่งหรือร้อยละห้าสิบของเด็กที่ป่วยเนี่ยมาจากเรื่องน้ำสุขาภิบาลและสุขอนามัยน้ำดื่มไม่สะอาดส้วมไม่มีหรือมีแต่ไม่ถูกสุขลักษณะและพอน้ำไม่สะอาดเด็กก็เป็นโรคท้องร่วงท้องเสียพอท้องเสียบ่อยๆร่างกายมันก็ดูดซึมสารอาหารไม่ได้สุดท้ายก็เลยแคระแกรนนี่คือวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นในเขมรตอนนี้ครับแถมคุณเอด้ายังเตือนอีกว่าเดี๋ยวเจอน้ำท่วมเดี๋ยวเจอภัยแล้งโรคระบาดพวกนี้จะยิ่งหนักขึ้นไปอีก
อื้อหือ
ทางรัฐบาลก็ยอมรับสภาพนะครับแล้วก็บอกตัวเลขมาเลยว่าการล้างมือด้วยสบู่เนี่ยช่วยลดอาการท้องเสียได้ถึงร้อยละสี่สิบสี่การมีน้ำดื่มที่สะอาดช่วยลดได้ร้อยละสามสิบเก้าแล้วแกก็ร่ายยาวเลยครับว่าเขามียุทธศาสตร์แห่งชาติฉบับที่สามเพื่อความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการเริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึงปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง และจะเน้นบูรณาการเรื่องน้ำกับโภชนาการเข้าด้วยกันโดยเฉพาะในช่วง หนึ่งพัน วันแรกของชีวิตคือตั้งแต่แม่ท้องยันลูกสองขวบต้องดูแลให้ดีที่สุด
อ่า ก็มีแผนงานนะคะเนี่ย แต่ทำไมผลลัพธ์มันยังแย่อยู่ล่ะคะ
มันมีความย้อนแย้งกันอยู่ครับแกพูดขึ้นมาว่าตอนนี้ปัญหาไม่ใช่มีแต่เด็กผอมนะแต่มีเด็กอ้วนด้วยเพราะกินแต่อาหารขยะกินเค็มจัดหวานจัดสรุปก็คือคนจนไม่มีจะกินจนแคระแกรนแต่ก็มีคนกินอาหารขยะจนอ้วนปัญหามันเลยซ้อนกันเละเทะเลย
อ่า
แล้วรัฐบาลฮุนเนี่ยประกาศปาๆว่าจะพาเขมรไปเป็นประเทศรายได้ปานกลางภายในปี สองห้าเจ็ดสาม และจะเป็นประเทศรายได้สูงหรือประเทศร่ำรวยภายในปี สอง ห้าเก้าสาม
อือหือ
คืออยากจะเป็นประเทศร่ำรวยแต่พื้นฐานตอนนี้คือเด็กเกือบครึ่งประเทศยังไม่มีน้ำสะอาดกินเลย ที่เราเห็นตึกสงระฟ้าในพนมเปญเห็นรถหรูวิ่งกันขวักไขว่มันเป็นภาพลวงตาของคนรวยกระจุกเดียวเท่านั้นครับ แต่รากฐานจริง ๆ ของประเทศคือเยาวชนของชาติที่กำลังแคระแกรนเพราะขาดน้ำสะอาดนี่แหละ ผลงานของระบอบที่ครองอำนาจมาหลายสิบปี สร้างแต่เปลือกแต่ข้างในกลวงโบครับ
ชัดเจนเลยค่ะ คือรวยกระจุกจนกระจายของจริง
ถูกต้องครับ มาต่อกันกับเรื่องความรวย แต่เป็นความรวยสีเทาๆครับ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สื่อสิงคโปร์อย่างสำนักข่าว ซี เอ็น เอ เขาได้เผยแพร่บทวิเคราะห์ของคุณนิรมันโคช ซึ่งเป็นกรรมการขององค์กรระดับโลกที่ต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ หัวข้อก็คือ ศูนย์กลางการหลอกลวงเขมรจะไม่หายไปไหน เขาฟันธงเลยว่าที่เราเห็นข่าวตำรวจเขมรบุกทลายตึกโน้น จับแก๊งนี้สร้างภาพออกสื่อใหญ่โตเนี่ย มันเป็นแค่ละครปาหี่ครับ ที่สร้างมาตบตานานาชาติ
ค่ะ
และช่วงนี้เขมรเนี่ยโดนกดดันหนักมาก ทั้งจากจีน อเมริกา อังกฤษ และก็เกาหลีใต้ เพราะพลเมืองของประเทศพวกนี้โดนหลอกไปเป็นเหยื่อบ้าง โดนดูดเงินไปบ้าง เขมรก็เลยต้องทำเป็นขยับตัว บุกค้นบ้าง จับกลุ่มบ้าง แต่คนที่โดนจับส่วนใหญ่คือระดับเบี้ยครับ เป็นแค่พนักงานระดับล่างหรือแก๊งเล็ก ๆ ที่ไม่มีตั๋วช้างคุ้มครอง
แล้วพวกตัวใหญ่ๆล่ะคะ หัวหน้าแก๊งระดับสั่งการไปไหนหมด
พวกตัวใหญ่ๆเขาก็นั่งสบายใจเฉิบครับ อุตสาหกรรมต้มตุ๋นเนี่ยมันฝังรากลึกเป็นเนื้อเดียวกับระบบเศรษฐกิจและการเมืองของเขมรไปแล้ว เม็ดเงินจากธุรกิจสแกมเมอร์ในเขมรปีหนึ่งมีมูลค่ามหาศาลครับ สถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกาเขาคำนวณไว้ว่า มูลค่าต่อปีของอุตสาหกรรมหลอกลวงในเขมรอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึง หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท ถึง หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี และธนาคารโลกบอกว่า จี ดี พี หรือรายได้รวมของทั้งประเทศเขมรปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อ๋อ นี่มันเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี เลยนะคะ
ถูกต้องครับ เงินจากแก๊งต้มตุ๋นพวกนี้คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี เขมรเลย นี่แหละครับมันคือคำตอบว่าทำไมเขาถึงปราบไม่ได้ หรือไม่อยากปราบ เพราะถ้าปราบจริงจัง ทุบหม้อข้าวใบนี้ทิ้ง เศรษฐกิจเขมรที่พึ่งพาเงินสกปรกพวกนี้ในการหมุนเวียน สร้างตึกสร้างคาสิโน จะล่มสลายทันที และประเทศจะถังแตกเลย คือพวกนี้มันกลายเป็นเสาหลักเศรษฐกิจไปแล้ว
อ่า และมีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลด้วยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เนี่ยมันหลักฐานเพียบและเป็นชื่อที่คนไทยอาจจะคุ้นหูบ้าง คือคุณนิรมานเขาระบุชื่อกลุ่มทุนใหญ่ๆ ที่โดนคว่ำบาตรจากอเมริกาและอังกฤษมาแล้วด้วยครับ อย่าง Prince Group ของนายเฉินจื้อ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีชาวเขมรเชื้อสายจีน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของทั้งฮุนเซนและฮุนมาเนตด้วย เรียกว่าเป็นคนสนิทระดับ วี ไอ พี เลยล่ะครับ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุว่าบริษัทในเครือของเขาพัวพันกับการค้ามนุษย์ ฟอกเงินและต้มตุ๋นออนไลน์ ล่าสุดอเมริกาเพิ่งยึดบิตคอยน์จากเครือข่ายนี้ไปมูลค่ากว่า หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าแสนล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็ยังมีฮุยวันกรุ๊ปที่ต้องบอกว่ายิ่งกว่าเส้นใหญ่อีกครับ เพราะมีรายงานว่าเชื่อมโยงกับฮุนโต ซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของฮุนเซน และเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฮุนมาเน็ตด้วย บริษัทฮุยวันเนี่ยถูกแฉว่าเป็นเหมือนตลาดมืดออนไลน์ที่ครบวงจรที่สุด มีการขายข้อมูลเหยื่อ รับฟอกเงิน หรือแม้กระทั่งขายกุญแจมืออิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ทรมานสำหรับเอาไว้ใช้กับเหยื่อที่โดนหลอกไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
อาหารขายกันโจ่งแจ้งแบบนี้แล้วรัฐบาลเขมรไม่รู้ไม่เห็นเลยเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ มันถึงได้มีคำถามจากทั่วโลกว่ารัฐรู้เห็นเป็นใจ หรือเป็นคนคุมเกมเองกันแน่ แล้วก็ยังมีกรณีของลียงพัฒน์เป็นมหาเศรษฐีและสมาชิกวุฒิสภาของพรรครัฐบาลเขมร ซึ่งเขามีข่าวกับไทยเราด้วยครับ คือเดือนตุลาคมปี สองห้าหกห้า รัฐบาลไทยเราเพิ่งจะประกาศเพิกถอนสัญชาติไทยของเขาไป และมีการยึดอายัดทรัพย์สินในไทยเพื่อตรวจสอบ เพราะถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายหลอกลวงและพนันออนไลน์ นี่ขนาดไทยเรายังต้องจัดการ แต่ในเขมรเขายังเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่เลยครับ
อ่าแล้วยังมีนายเสือจื้อเจียงอีกนะคะ ที่เพิ่งโดนส่งตัวไปจีน
ใช่ครับ กรณีนายเสือจื้อเจียงเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของคำว่าเลือกปฏิบัตินายเสือเนี่ยเป็นเจ้าของอาณาจักรเมืองใหม่ที่ชายแดนพม่าไทย แต่โดนจับที่ไทย และเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ไทยเราก็ส่งตัวเขาข้ามแดนไปให้ทางการจีนดำเนินคดีแล้ว ในขณะที่นายเสือโดนจับ แต่พวก Prince Group หรือฮุยวัน Group ยังลอยนวลอยู่เลย นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณนิรมานชี้ให้เห็น ซึ่งเขามองการจับกุมนายเสือหรือการกวาดล้างบางจุด เป็นแค่การสร้างภาพเพื่อลดแรงกดดันจากจีน เพราะนายเสืออาจจะไม่ได้มีคนคุ้มครองที่แข็งแกร่งเท่ากับพวกที่มีนามสกุลฮุน หรือพวกที่เป็นที่ปรึกษานายกโดยตรง คือใครไม่มีตั๋วก็โดนเชือดโชว์ไปแล้วครับ
อ่าแล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติที่โดนหลอกไป
ตอนนี้เกาหลีใต้กำลังเดือดจัดเลยครับ เพราะมีกรณีของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ ชื่อพักที่ถูกหลอกไปทำงาน แล้วโดนทรมานจนเสียชีวิตในเขมร ร่างถูกพบทิ้งไว้แถวแถวภูเขาโบกอ เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่มาก กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีบอกเลยว่า ปีนี้มีคนเกาหลีหายตัว หรือถูกกักขังในเขมรไปแล้ว สามร้อยสามสิบ เคส ถึงขณะที่สนามบินอินชอนของเกาหลีต้องขึ้นป้ายเตือนตัวโตเลยครับว่า ระวังโดนหลอกไปทำงานเขมร ชื่อเสียงเขมรเนี่ยป่นปี้ไปหมดแล้วครับ แต่รัฐมนตรีท่องเที่ยวเขมรนายฮวดฮัก ก็ยังออกมาบอกว่าเที่ยวเขมรปลอดภัย เรื่องหลอกลวงเป็นแค่พื้นที่เฉพาะเป็นฝีมือต่างชาติรัฐบาลไม่เกี่ยวแม่ช่างกล้าพูดครับ
ไทยเราเนี่ยก็โดนหางเลขไปด้วยเต็มๆนะคะ
ใช่แล้วครับ สถานการณ์ของไทยเรากับเขมรตอนนี้เนี่ยก็ยังตึงเครียดอยู่ เพราะนอกจากเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้เขมรเป็นฐานหลอกคนไทยแล้ว ยังมีเรื่องข้อพิพาทเขตแดนทางทะเลเกาะกูดอีก เขมรก็พยายามใช้เรื่องพวกนี้มาปลุกกระแสรักชาติ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน คือเอาเรื่องไทยมากลบเกลื่อนเรื่องสแกมเมอร์ก็ว่าได้ครับ
อ่า
คุณนิรมานเขาก็วิเคราะห์ไว้ครับว่าเกมนี้อันตรายสำหรับเขมรเอง เพราะความไม่พอใจของประชาชนเขมรก็เริ่มสะสม ทั้งเรื่องที่ประเทศกลายเป็นรังโจรจีน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่คนรวยกระจุกตัว คนจนไม่มีจะกิน แล้วถ้าวันไหนเศรษฐกิจฟองสบู่ที่เกิดจากเงินสีเทานี้มันแตกขึ้นมา หรือโดนทั่วโลกคว่ำบาตรทางการเงินแบบตัดขาดจริง ๆ เขมรจะเข้าสู่สภาวะ รัฐล่มสลายได้เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ
นี่แหละครับ ด้านหนึ่งคือประชาชนตาดำๆเยาวชนของชาติต้องอดอยากขาดน้ำสะอาดตัวแคระแกรน แต่อีกด้านหนึ่งคือชนชั้นนำที่จับมือกับอาชญากรข้ามชาติ สร้างความร่ำรวยบนความทุกข์ของคนอื่น กอบโกยเงินเข้ากระเป๋าปีละอกแสนล้าน โดยไม่สนว่าประเทศจะพังพินาศแค่ไหน กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ